กระทรวงสาธารณสุขเตรียมจัดประชุมคณะกรรมการเสริมสร้างความสมานฉันท์ในระบบบริการสาธารณสุขในสัปดาห์หน้าอีกครั้งนะคะเพื่อที่จะหาทางออกข้อขัดแย้งร่างกฎหมายคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขค่ะขณะที่ 80 องค์กรแพทย์นั้นได้จัดเวทีประชาพิจารณ์ย่อยรับฟังความเห็นจากกลุ่มแพทย์ทั่วประเทศค่ะ ในเวทีประชาพิจารณ์ย่อยรับฟังความเห็นร่างกฎหมายคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขของ 80 องค์กรแพทย์ ซึ่งมีแพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปจากทั่วประเทศกว่า 150 คนเข้าร่วมค่ะ นายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์อดีตเลขาธิการแพทยสภานั้นยืนยันกับกลุ่มแพทย์นะคะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับแพทย์และผู้ป่วยค่ะรวมทั้งลดการฟ้องร้องแพทย์ทั้งทางแพ่งและอาญาให้น้อยลงขณะเดียวกันยอมรับค่ะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ยังมีข้อบกพร่องในบางประเด็นซึ่งสามารถไปแก้ไขในขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรได้โดยไม่จำเป็นต้องถอนร่างกฎหมายค่ะ ขณะที่แพทย์ส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมเวทีในครั้งนี้เห็นว่าเนื้อหาของร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นการผลักภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะเพราะไม่ได้ใช้งบประมาณจากภาครัฐเหมือนกับกองทุนในมาตรา 41 ของกฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะนอกจากนี้ยังมีปัญหาอีกหลายจุดที่สร้างความไม่มั่นใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์พร้อมทั้งยืนยันให้ขยายสิทธิในการช่วยเหลือตามมาตรา 41 แทนการออกกฎหมายฉบับนี้ค่ะ ด้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเตรียมจัดการประชุมคณะกรรมการเสริมสร้างความสมานฉันท์ในระบบบริการสาธารณสุขอีกครั้งค่ะเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมให้กับทั้งเครือข่ายผู้ให้บริการและผู้รับบริการสาธารณสุขในสัปดาห์หน้าค่ะ